ไปดูข่าวอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะหนุ่มควงมีดจี้ธนาคารรปภ.ฮีโร่รวบทันควันคนร้ายอ้างหาเงินฟอกไตให้แม่ใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ได้หนุ่มวัย สามสิบแปด ปีค่ะบุกเดี่ยวใช้มีดทำครัวจี้พนักงานธกส.สาขาโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะคะหวังหาเงินฟอกไตให้แม่อ้างบัตรทองใช้ไม่ได้ต้องจ่ายครั้งละ สองหมื่น บาทแต่ก็ไม่รอดค่ะรปภ.ฮีโร่เข้าล็อกตัวไว้ได้ก่อนแจ้งตำรวจมารวบตัวตรวจพบฉี่ม่วงด้วยค่ะเบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์และเสพยาวันนี้นะคะตำรวจสภ.โนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ได้เข้าจับกุมตัวนายสมพรสงวนนามสกุลค่ะอายุ สามสิบแปด ปีนะคะชาวตำบลโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมของกลางมีดทำครัวหนึ่งเล่มเป้สะพายสีดำหนึ่งใบและรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ใช้ในการก่อเหตุจากการสอบสวนนายสมพรผู้ก่อเหตุนะคะก็ให้การรับสารภาพว่าไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้าเลยค่ะตัดสินใจลงมือในเช้าวันเกิดเหตุเลยเพราะว่าต้องการหาเงินไปจ่ายค่าฟอกไตให้แม่ที่ป่วยเป็นโรคไตโดยอ้างว่าบัตรทองเนี่ยใช้ฟอกไตไม่ได้ค่ะก็เลยต้องเสียเงินค่าฟอกไตเองครั้งละ สองหมื่น บาทแต่ไม่มีเงินแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะจึงตัดสินใจก่อเหตุจากการสอบถามญาติของผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลว่าแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยป่วยเป็นโรคไตจริงแต่ส่วนเรื่องค่ารักษาหรือว่าใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ได้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลชัดเจนค่ะต้องรอตรวจสอบอีกครั้งนายสมภพจันทร์สิริสุขอายุ ห้าสิบเก้า ปีเจ้าหน้าที่รปภ.ธนาคารธกส.สาขาโนนสุวรรณซึ่งเป็นสถานที่ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะรปภ.ท่านนี้เล่าว่าเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามานั่งโดยสวมใส่แมสแล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วยตนเองก็เลยเข้าไปเตือนว่าให้ถอดหมวกกันน็อกด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกฎของทางธนาคารแต่คนร้ายกลับตรงเข้าไปใช้มีดจี้พนักงานธนาคารที่อยู่เคาน์เตอร์ค่ะตนเองก็เลยรีบเข้าไปล็อกตัวและแย่งมีดจากมือผู้ก่อเหตุนะคะก่อนจะมีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับกุมฮีโร่รปภ.นะคะยังบอกด้วยว่าเขาเนี่ยทำงานมา สิบสอง ปีแล้วค่ะเมื่อก่อนอยู่ที่ศาลจังหวัดนางรองแล้วก็เพิ่งย้ายมาที่ธกส.แห่งนี้ได้ไม่กี่ปีนะคะแต่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นรปภ.ที่นี่เนี่ยเขาเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อนค่ะก็เลยได้รับการฝึกฝนมาบ้างหลังจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจปัสสาวะนายสมพรพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์และเสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้า ขณะที่นายสมยศโยสาจันทร์ผู้อำนวยการธกสจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านก็เดินทางไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำสาขาและมอบของที่ระลึกให้กับนายสมภพรปภ.ฮีโร่ของธนาคารที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างกล้าหาญค่ะ
ครับ ก็คือตอนนั้นเจ้าหน้าที่รปภเขาบล็อกไว้ข้างหลังอยู่แล้ว อันนี้คือเขาจะต้องดูตลอดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ อ๋อ มามาก็คือบริเวณจุดนี้เลยที่ที่
เมื่อวานนี้เขาเข้ามาเหมือนทำท่าจะติดต่อ
อ่า
ด้านการทำธุรกรรมด้านหน้าแต่
มองเห็นมีพิรุธอะไรไหม
ไม่ไม่เขาก็มาเขาก็ไม่ไม่กดคิวนะเขามานั่งดูเฉยๆ
อ่า
อืมแล้วเขาก็ออกไป คราวนี้พอ ครั้งที่หนึ่งออกไป ไป ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป
ครับ
พอครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็เข้ามา มานั่งอยู่ครับ ตรงที่นั่งของ
ประชาชน
ประชาชนด้านหน้า
ครับ
ด้านหน้าคราวนี้ เขาไม่ถอดหมวก
อืม
ผมเลยบอกให้ถอดหมวก
ครับ
คราวนี้สักพักหนึ่งเขาก็ออกไป
ครับ
ประมาณห้าโมงสิบนาที
ครับ
เข้ามาใหม่ พอเข้ามาใหม่ปั๊บ จะเข้าหลังเคาน์เตอร์เลยพอดีผมไปนั่งเฝ้าเงินเหรียญอยู่ตรง
เคาน์เตอร์
ที่เคาน์เตอร์
พอดี
พอดี
ครั้งแรกกับครั้งที่สองที่เข้ามาห่างกันกี่นาที
อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า เขามาแต่เช้าด้วย
อืม คิดว่าเป็นการมามาเตรียมการไว้ก่อนไหมคิดว่า
ใช่ใช่
แล้วพอพอพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บพี่ล็อกยังไง
ผมก็จะ พอมีดมีดมาผมก็บิดแขนแล้วก็ดันออกมาเลยเพราะตรงนั้นมันแคบมาก
มีดหลุดไหม
มีดอยู่คามือมันจะเฉียดผมตลอดเลย
อ่า เหรอเกือบจะเฉียดด้วยสู้สู้กันอยู่นานไหมพี่
<laughs> เออ ประมาณสักสามนาที
สามนาทีแล้วมีคนมาช่วยไหม
มีพนักงานด้านในเข้ามาช่วย
ครับเป็นยังไงเหตุการณ์มันระทึกไหมพี่
อืม มันก็ชุลมุนแหละครับเพราะว่าผมต้องล็อกให้อยู่เลย
กี่
สุรชัยพิรักษาผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดบุรีรัมย์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน